ซอพื้นเมือง เรื่อง มหาเถระประวัติ พระครูบาเจ้าศรีวิชัย สิริวิชโย วัดบ้านปาง จ๋อมสะหลีทรายมูลบุญเรือง อำเภอลี้ จังหวัดลำปูน เนื่องในวาระครบรอบ 150 ปี๋ชาตกาลครูบาเจ้าศรีวิชัย เพื่อยกย่องหื้อเป๋นบุคคลสำคัญระดับโลก ประพันธ์บทซอโดย แม่ครูบัวชุม อินถา ผู้ทำคุณประโยชน์แก่เด็กและเยาวชนแห่งชาติ ขับซอโดย แม่ครูบัวชุม สันป่าตอง และศรีพลน้อย จ๋อมตอง คณะละครซอประยุกต์ร่วมสมัย ลูกแม่ปิงเจียงใหม่ ขอเจิญสดับรับฟังได้ ณ โอกาสนี้เจ้า
อะยัง วุจจติ ศรีวิชโย มหาเถโร น้อมกราบ ละเว้นจากก๋านทำบาป มุ่งสร้างบุญปาระ ยึดถือพระพุทธคุณดุจร่มใบบุญ สะหลีป้ำเป็งคุณงามความดีทั่วปัตถพีอ้างอีก
มหาเถระประวัติจะขอลำดับมอกปอสังเขป ฟังผลติด สร้างเหตุด้วยมีจิตเจต บ้านเมืองยังมีครอบครัว ป้อควายอยู่กิ๋นกับแม่ อุตสาห์จ๋นแม่จักเกิดเจ็บต๊องขึ้นมายามนั้นเวลาพลบค่ำ
แม่อุสาเจ็บต๊องดิ้นรน เป๋นลมเป๋นฝนซ้ำลงกระหน่ำ ฟ้าฮ้องสะเทือนเลื่อนล่อนไปทั่วบ้านปาง พระลูกได้เกิดออกจากต๊องยามเสียงฟ้าฮ้อง เวหาใส่จื้อลูกเต้า บุตรนาตาว่าอินตาเฟือนลูกบ่าว
วันที่ 11 เป็นวันอังคารนักษัตรปีขาน เนื้อเจ้ามิถุนายน เลิศเล่าพระอินทร์ส่งเจ้า ลงมา ยามเมื่อเป็นละอ่อนป้อควายไปเสาะ หาป่าด้วยความที่มีเมตตาครูบาลักเอาไป ปอ
เจ้านาอายุได้ 17 ปีบุญบารมีมาคอยด้วยมีจิตใจใฝ่ห้อยใค่เป๋นเณรน้อย บำเพ็ญครอบครัวนั้นอัตตา คัดอารามข่วงวัด บ่เกยเห็นหวังทดแตนกูล บำเพ็งโผดผายยังป้อกับแม่
เลยไปน้องคารวะครูบาขัตติยะ ต๋นแก่บวชเณรสมใจ๋ ใฝ่แต๊ศึกษาถ่องแท้ ศีลธรรมวัดบ้านปาง นิเวศปฐมเหตุแต่หนหลังอายุ 21 เติงตันจะได้เป๋นไปยังตุ๊เจ้ามา
องค์อุโบสถวัดบ้านนาหงหลวงเป๋นตี้เห็นหวงกราบไหว้ อุปสมบทเป๊กตุ๊เจ้าใหม่ใส่นามพระศรีวิชัย ครูบาเจ้าสั่งมา ณ อุปัชฌายะ เลื่อมใสเฮียนกำมฐาน วินัยกำหนดจิตใจ๋ใสสว่าง
ครูบาอุปละอยู่วัดดอยแต่ท่านได้เตะแหน กู้อย่างก๋านปฏิบัติ แผ่กว้างศรัทธาจาวบ้าน ลือชาตำแหน่งตุ๊หลวง บ้านปางว่างมาแล้วหลายพรรษากราบนิมนต์ ครูบาต้านมาเป๋นเจ้าอาวาส
ศีลาจารวัตรใสสด ท่านงดฉันเมี่ยงฉันหมาก เนื้อสัตว์นานาหลายหลาก เว้นจากบ่ฉันสัก ฉันแต่ผักผลละไม้มื้อเดียวเป๋นเครื่อง จังหั้นกำนั้นเริ่มสร้างอารามบูรณสถานพักไขว่
เรื่องราวนำมา สาธกหยิบยกในเขตเจียงใหม่ ครูบาศีลธรรม สร้างไว้มีอุโบสถ ศาลาวิหารเจดีย์ พระธาตุอิฐปูนก่อฉาบ แน่นหนาปูนเสือรูปสัญลักษณ์ ครูบาพญาครุฑติดกาหน้าแน่
คณะศรัทธาปากั๋นเลื่อมใส จื้อเสียงขจายไปทั่วละแวก ตี้ไหนบ่มีผิดแผก ครูบาไปผ่อ ไปฮอยได้นำศรัทธา ร่วมสร้างปี้น้องจาวบ้าน บ่ถอยซ้ำตี้บุกฝ่า ป่าดอยไปจ้วยแป๋งปอยด้วยมือเปล่า
บ่มีเครื่องไม้ เหล็กก็หน้าดีแคท แต่เจ้ามีก้าสองมือ เปล่าๆ ไปนั่งนับเป๋นเก๊า บ่ได้ บ่มีสตางค์สักบาท ศรัทธาบริจาคหลากหลายก็เป๋นดีน่าอัศจรรย์ใจ๋ ครูบาสร้างวัดไหนเขาไปลุ่มจ้อย
จื้อเสียงครูบาเจ้าศรีวิชัย ผู้ข่าวเถิงฝ่ายในแหมด้วย ว่าผีนักบุญข้ามดอยมาจ้วยสร้างวัดในห้วย ในเจ้าคณะจังหวัดละปูนตั้งอธิกรณ์เบื้องสูง ว่าครูบาเป๋นผีนักบุญส่องสูงผู้คนนะลงไฟ
ใส่ตอดแปดข้อยับเอาไปขัง ทารุณเยียะบอดเยียะใบ้ ต่อจากนั้นไปขอนต่อเจียงใหม่ของ ว่าได้ ฐานี้โตดต้องสูมอวดอิทธิฤทธิ์ปาคนคบคิด กบฏเจื้อผีจัดเวรจัดยามหามือลักหนี แล้วจากนี้จะส่งไปกรุงเทพฯ
กรมพระยาวชิรญาณวโรรส สังเกตครูบาแสดง จิตเจตเรื่องราวสาเหตุ มี ครูบารับสาลาภาพเลยได้ป๊นข้อกล่าวหา ข้อสุดท้ายเรื่องคุณไสยมายา หลักฐานบ่มีมากรมพระยาเลยปล่อย
ได้ปิ๊กคืนสู่มาตุภูมิ ครูบาต๋นบุญบ่เกียจโขดสักหน้อย ศรัทธาต้อนรับหลายร้อยจ๋นเต็มชานชาลา บางพ่องดีใจ๋ยืนไห้ซึกๆ อยู่ไหนก็นึก คอยหาปากั๋นต้อนรับ ครูบาฮ้องเฮียกขวัญมาตี้เก่า
ได้ป๊นจากโต้ษแล้วนา เริ่มสร้างวัดวาตี้หมองหม่นเศร้า กุฏิบ้านปางม่อนเก่า ไปสร้างธาตุเจ้า ดอยธาตุพระสิงห์ เจียงใหม่ขึ้นเหนือล่องใต้ ทั่วเขตขาม ยกฉัตรวัดปีนหวาน เมืองเถินลำปางแหมตี้
พระธาตุเมืองลี้ แม่ตื่นแฮมวันแฮมคืน อยู่นี่พระธาตุสบฝางงามดี เมืองลี้แล้วไปต่อตี้เจียงฮาย ไปสร้างพระธาตุดอยตุง ศรัทธาปู่ลุง จาดหลายบ่มีก้าจ้าง ใดๆ ศรัทธาก็ตวยไปสร้าง
เสร็จแล้วปิ๊กมาอำเภอแม่ริม ต๋นทรงศีลวัดพระนอนขอนม่วง ศรัทธาลานกา ปิดลานไปฮ่วม บ่มีก้าจ้าง หลังวัดไปสร้างพระธาตุจอมแป้ คนก็แห่ตวยไปล้นหลาม ขอปกขอเจ้า เผี้ยวถาม บ่ถามเอาก้าจ้างสักงาตี้
พระธาตุป่าตาลพระธาตุจอมสวนวัดใหญ่วัดหลวงสร้างธาตุดอยลีครูบาสร้างเกือบ ลอยตีตั้นได้บุกป่า ไปเป็นประธาน นั่งนักบ่เคยหยุดพัก ยังงาตนบ่เกยกำเงินญาติโยมวางแผนให้คนที่เป็นสลา
บ้านเมืองแต่ก่อนใจเงินรูเปียเปิ้นยังใจเบี้ยใจซื้อมีกาวัดพระพุทธบาทตากผ้ากอมนอนคู่บา ต้นปูนตั้งสอนป่าตองวัด ห่างมาสร้างวิหารต้องตูมสร้างกุฏิแล้วเสร็จเมื่อลูนโจรเสร็จสมบูรณ์เกิดก็ เลย ไป
สร้างสารบาท สี่ทิศรอบล้อมมิดชิดแล้วคิดน้ำบ่อประปาสมัยนั้นบ่มีเตือนล่อสร้างเติมต่อ กุฏิไฟครูบาสร้างอุโบสถพระธาตุแม่นมด เลื่อมใสทรงเขียงบางจอนนอกจันในบัดนี้ยังเหลือไว้ เฮือกลา
วิหารบิดเนื้อไปตั้งทิศเหนือแล้วป้อนหูปเสือนึ่งกู้ขนาบตัวเปิ้งคู่บาฮักษาปริวาสท่าทางองอาจ ย่อม วัดอัมพะ วนารามปลูกบะม่วงหวานโจรเต็มคู่บาชอบฉันยามเพลฉันแล้วเอาแก่นมอนไปปลูก
ประวัติสร้างในสันนปะต้องบะไข่รับรองโกบะเสียงบะถูกบัวชุมข้าเจ้าก็เป็นรุ่นลูกก่อนบ่ถูกลาบสูมือสายนองปึงหันวิหารต้นโชควันนี้ไปพบไปหันกับตาวิหารหลังนี้ฝีมือครูบาเปิ้นยังฮักษา ควงเข
สถานศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิศเมืองไทยครูบาสร้างไว้ตั้งขึ้นดอยสุเทพตึงยาวตึงไก่ต่างไพ่สุดเขตผลงานชิ้นเอก ละมือบ่มีเครื่องยนต์ก้นไก่ศรัทธาเลื่อมใส นับถือ2 กิโลเมตรตัดแหนมด้วยมือเลยดังระบือทั่วโล
12กะเจ้า
ก ครับผม
2477กว่าจะแล้วเสร็จพุทธรูปนามโหดสถานหลั่งไหลทำคุณประโยชน์ไปนอนกลางดินกลางดอยประการแบกข้าวสารอาหารพักไม้ตามเสาะใดบ่มีหนีถอยออกกำลังกี่หัวมันหัวกอยถากลงดอยโจรทะลุตี
2478 เดือนเมษายนเพียวป่าเพียวดงสิ้นสุดครูบาจีได้เกือบ6 เดือน มานี่ด้วยศรัทธามี ครูบาบัดได้สตางสัก บาทเสียสละขาดนานมาถามหาบุญได้ร่วมสร้างหนตั้งขึ้นมาบัลลังก์เป็นเทวดาแล้วตึงงาหมู่
คนใดได้สร้างบุญภัยอาจจะเพียงเก็บกำซอเรียบเรียง เล่าสู่การวัดวาก็มีนักอยู่เล่าสู่ตึงบะเสียงเตื้อนาในเมืองลาปูนวัดจามเตวีเมืองกษัตริย์สตรี ฮักษาตนฮักษาศีลแผ่นดินล้านนาบ่มีไผเต้าครูบามีเมตตาเผยแผ่
วัดพระแก้วดอนเตาอยู่จังหวัดลำปางหาดย่อแฮวัดดังเมืองแปรคู่บาไปสร้าง แต่สร้างเมืองมาแว พระ พระเจ้าตนหลวงวัดศรีคมคำวัดใหญ่หิมกวาด บ่มองเชา พญานาค ป่อนน้ำกวานพะเยา ฮู้ข่าวคนใดก็มากราบ
กับวัดน้ำฮู จังหวัดแม่ฮ่องสอน ครูบาแหลมหล่อไปสร้างองค์พระธาตุ เยื่อจาริก อิดขนาดหนตางก็ลำบาก ก๋านเดินตางลัดดงป่าไม้ เสร็จแล้วปิ๊กเจียงใหม่เขตคาม บูรณะแผวพัดสวนดอกอารามจ๋นเสร็จแล้วงานแถม
2481 แป๋งบ่ตันเสร็จได้ปิ๊กมาเมืองลี้ สิริอายุ 60 มานี้ร่างก๋ายบ่มี ก๋ำลังโอยหนอสังขาร บ่เตี้ยงฮู้ความฮู้เงี่ยง วัฏสงสาร สัพพะยุคยา สารพัน สุดท้ายสังขารลอยเลือน
ศรัทธาเศร้าโศกวิปโยคอาลัยดวงแก้วดับไป ลอยเคลื่อนแผ่นดินสถาน ลั่นเลื่อนเสมือนล่มแก้ว โพไซมาถอนหอกออก จากเก๊าออก ให้สั่นซึกซึ้งย้อมใจ๋ สิ้นนักบุญล้านนาไทยแบ่งอัฐิไปเจ็ดส่วน
บ่ฮู้ไปบรรจุไว้วัดไหนพ่องน้อครับ ส่วนนาตี้นึ่งวัดยามเตวี ตี้สองวัดดีสวนดอกเจียงใหม่ฮ่วม พระแก้วดอนเต้า ลำปางดอยสวน แล้วหื้อศรีคมคำ พระเจ้าน้ำออกฮู แม่ฮ่องสอน บ่หมองเงา เปิ้นไปสร้างเจดีย์ขาว แล้วเอาบรรจุอัฐิธาตุ
ครูบาปฏิบัติศาสนาหลักเป๋นตี้ประจักษ์ต่อคนตึงชาติ ได้แดงสร้างสมบุญนักขนาดปราศจากจับจ่าย เงินตรามีก้าสองมือสองเท้า จะได้ศรัทธาแน่นหนาหนา จ้วยบูรณะสร้างวัดสร้างวาด้วยสองมือครูบาไพโพธิ์
มาเถิงบัดนี้ขอศรัทธาจ้วยกั๋นยกเป๋นบุคคลสำคัญของโลก
เฮาศรัทธามาฮ่วมกั๋นโหวตหื้อโลกได้ทราบ บารมี
สรูปปิมปาครูบามีกู้วัดบุญญาท่านนอกขอร่วมเป๋นสักขี
ปากั๋นสรรเสริญบุญญาบารมีหื้อก้องปัทวีดังไปทั่วโลกเลยนะ